สวัสดีเจ้า มาแหมแล้วเจ้า แกงชะอมใส่หมูค่ะ วันนี้นะคะทำง่ายอร่อยด้วยกับช่องคุณพรฟู้ดค่ะ วันนี้เรามาเตรียมชะอมกันนะคะ บอกก่อนว่าเมนูนี้ทำง่ายและอร่อยด้วยเหมือนกันค่ะ ล้างชะอมให้สะอาดแล้วก็เด็ดเอาแต่อ่อนๆนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เอาพริกลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมนะคะ เราใช้พริกแห้งแดงจินดาโขลกกับกระเทียม หอมแดง แล้วก็กะปิ เกลือเท่านั้นเองค่ะ เรามาผัดให้หอมก่อนนะคะ อย่าบอกก่อนต้องให้หอมนะ ถึงจะใส่เป็นหมูลงไปค่ะ ผัดเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไป วันนี้คุณพรใช้เป็นเนื้อหมูติดมันเล็กน้อยค่ะ มีหนังด้วยนะ มีหนังหมูติดไปด้วยนะทุกคน ผัดพอดี พอสุกประมาณ เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปรอจนน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่ของปรุงที่เราชอบไปค่ะ วันนี้ขอใส่ปลาร้าไป 1 ช้อนใหญ่ๆค่ะ แล้วก็ผงนัวนิดนึงค่ะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วก็หอมแดงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เพื่ออรรถรสที่อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำปลาไปนิดนึงค่ะ เพื่อความหอมของน้ำปลานะคะ รอให้น้ำเดือดก็ใส่ชะอมลงไปเลยค่ะ บอกก่อนว่าใส่ชะอมแล้วอย่าให้นาน พอลวกพอนะคะ แบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน อาหารง่ายๆทำง่ายอร่อยด้วยกับช่องคุณพรฟู้ดค่ะ แกงชะอมใส่หมูค่ะ กดบันทึก ติดตามคุณพร กดหัวใจให้ทุกคลิปทุกวิดีโอด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้คุณพรทำอาหารให้ทุกคนได้ดูกันทุกวันทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ